ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดู ดอกทุเรียน ที่สวน ในเมืองสุรินทร์ครับ แปลง ที่บ้านจะแกโกน ตรงข้ามกับอบต.ท่าสว่างนะครับ ทีนี้ดอกก็มาแล้วนะครับ นี่ครับกำลังเป็นมะเขือพวงนะครับ ในระยะมะเขือพวง อันนี้เป็น รุ่นแรกของเรานะครับ รุ่นนี้ก็ มีไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ ออกมายังไม่พอต้นนะครับ แต่ก็ พอมีกับเขาบ้างนะครับ รุ่นนี้ รุ่นตลาดแตก รุ่นตลาดแตกหรือว่ารุ่นที่ ทุเรียนมีเยอะที่สุดนะครับ ก็คือ รุ่นนี้มันจะเป็นลมหนาวชุดก่อน ก็ทุเรียนส่วนใหญ่ ทั้งภาคอีสานทั้งภาคเหนือทั้ง ของตะวันออกนะครับ ก็จะออกพร้อมกันเยอะรุ่นนี้ครับ แล้วก็ มีไม่เยอะ พอมีกับเขาบ้าง แต่รุ่นใหญ่ของเราน่าจะเป็นรุ่นที่กำลังเป็นฟอร์มตาดอก นี่นะครับ ที่กำลังเป็นฟอร์มตาดอกนี้จะเป็นรุ่นที่ มีเยอะ ของสวนเราก็คือ ทุเรียนส่วนใหญ่ก็ จะเริ่ม ตัดไปเกือบหมดแล้วนะครับ ของเราจึงจะ มีผลผลิตมาเยอะนะครับนี่ครับ รุ่นฟอร์มตาดอก กำลังฟอร์มตาดอกขึ้นไข่ปลาอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ของทางสวนเรา ปีนี้ก็น่าจะ มีลูก ได้ แบ่งปันให้ เพื่อนๆได้มาจับจองกันอยู่ครับ แปลงนี้ก็ กำลังทำดอกอยู่ ราว40 ต้นนะครับ แต่ต้นก็ยังไม่โตมากเท่าไหร่ แต่จากจำนวนต้นเยอะ ก็น่าจะพอได้แบ่งกันกินนะครับ บางต้นก็ยังไม่ออกแต่ก็ ฟอร์ม ไข่ปลาอยู่นะครับ นี่ต้นนี้ก็เพิ่งฟอร์มไข่ปลามา ไม่รู้ว่ามองชัดหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เพิ่งฟอร์มไข่ปลามาครับ นี่ครับมุมนี้ชัดอยู่ อันนี้คือ รุ่นฟอร์มไข่ปลานี่ก็น่าจะเยอะ เกือบทุกต้นครับ รุ่นมะเขือพวงก็มีบางต้น ต้นนี้ก็ถือว่าพอต้นแล้วครับ ทุเรียนสาว ออกดอกปีแรกครับต้นนี้ รุ่น ฟอร์ม ไข่ปลาก็มี แต่ เฉพาะรุ่นมะเขือพวง ก็น่าจะพอต้นแล้วครับ พอต้น ไม่โตมากก็อาจจะ ไว้ลูกได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับต้นนี้ ปีนี้ก็ น่าจะ พอได้ค่า ดูแลบ้างอยู่ครับ นี่รุ่นมะเขือพวง ต้นนี้ก็ออกดีครับ ต้นนี้ก็ถือว่าพอต้นนะครับ นี่ดอกรุ่นมะเขือพวง เยอะแยะเลยครับ ต้นนี้ ออกดอกดก รุ่นฟอร์มไข่ปลา ก็มี มาเรื่อยๆนะครับ แต่ต้นนี้มีรุ่น ดอกกำลังบานก็มีครับนี่ ดอกกำลังบานมีอยู่กระจุกหนึ่ง ถ้าใครสนใจปลูกทุเรียน ปลูกแล้วไม่ได้ผลก็ แวะมาดูได้นะครับ สวนนี้อยู่ ตรงข้ามกับอบต.ท่าสว่างเลยครับออก จากตัวเมืองมาไม่ไกลนะครับ ทางเราก็จะมีต้นพันธุ์สวยๆจำหน่ายด้วยนะครับ นี่ครับ อลังการมากครับต้นนี้ นี่ครับโอ้ดอกเยอะ อลังการ พอต้นเลยครับ เดี๋ยว มาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าจะ มีดอกมีลูกเยอะแค่ไหนนะครับสำหรับทุเรียนที่ของร้านสวนสว่างวงเรานะครับสวัสดีครับ